สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้มาอัปเดตแม่พันธุ์พื้นฐานสายพันธุ์ SHORTHORN อยู่ที่ Lert Farm หมู่บ้านหนองศรีเจริญ ตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้มาอัปเดตแม่พันธุ์พื้นฐานสายพันธุ์ SHORTHORN นำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย แม่มณีและก็แม่ทับทิม หลังจากที่ตกลูกออกมาเป็นบีฟมาสเตอร์ ซี หนึ่ง ตอนนี้หย่านมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนเมื่อเดือนที่แล้วแม่มณีมีอาการเป็นสัด ทางเราก็เลยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพ่อพันธุ์ของเรา พ่อพันธุ์บราห์มัน เจ้าแบงค์ทำหน้าที่เป็นอันสมบูรณ์ค่ะ มาวันนี้แม่มณีผ่านรอบแล้วค่ะ ไม่มีอาการเป็นสัดค่ะอาทิตย์นี้ ส่วนแม่ทับทิมยังไม่มีอาการเป็นสัดค่ะ ซึ่งก็จับลูกหย่านมในเวลาใกล้เคียงกัน Lert Farm หวังว่าแม่ทับทิมจะมีอาการเป็นสัดในเร็ววันนี้ค่ะ ทางเราเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ ไม่มีการใช้สารเร่งหรือว่าอะไรค่ะ ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติค่ะ ใจเย็นๆค่ะ ส่วนเจ้าแบงค์ของเราก็เป็นหนุ่มเต็มตัว ถ้าสามารถทำให้แม่มณีท้องได้ แม่ทับทิมก็คงจะไม่รอดค่ะ ส่วนเหตุผลที่ทางเราให้เจ้าแบงค์ผสมพันธุ์กับสายพันธุ์ SHORTHORN ทั้งสองสายพันธุ์เป็นสายพันธุ์เลือดร้อยเช่นกันค่ะ Lert Farm มีความประสงค์ที่จะเลี้ยงวัวเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ค่ะ หากสายพันธุ์บราห์มันผสมกับสายพันธุ์ SHORTHORN จะทำให้เกิดสายพันธุ์ใหม่ นั่นคือสายพันธุ์แซนตราค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะที่เห็นข้างหน้าเนี่ยคือแม่ทับทิมค่ะ หลังจากที่หย่านมแล้วก็ยังมีอาการซูบผอมอยู่ค่ะ อาหารที่ทางเราให้กินนะคะ ก็เป็นข้าวโพดหมัก ฟางแห้ง น้ำดื่ม แล้วก็มีหญ้าสดค่ะ ช่วงนี้ก็มีทั้งเนเปีย แล้วก็หญ้าตามธรรมชาติ แล้วก็มีหญ้าไนท์ด้วยค่ะ แม่มณีกับแม่ทับทิมเป็นสายพันธุ์ SHORTHORN เป็นแม่สาวท้องแรกค่ะ อายุยังน้อยนะคะ ยังมีโอกาสที่จะตกลูกให้กับ Lert Farm อีกหลายปีค่ะ สำหรับรอบนี้เราผสมสายพันธุ์บราห์มัน รอบก่อนหน้านี้เราผสมสายพันธุ์บีฟมาสเตอร์พ่อทองแท้ค่ะ ผลงานออกมาก็เป็นที่น่าพอใจค่ะ เรามารอดูกันนะคะว่าผสมกับสายพันธุ์บราห์มันแล้วลูกออกมาจะมีหน้าตาเป็นยังไงค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ สำหรับพ่อพันธุ์บราห์มันทางเราได้มาจาก เอ็น ซี เนรงชัยฟาร์ม จังหวัดชลบุรีค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณอีกครั้งไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ที่มอบสิ่งดีๆให้กับ Lert Farm ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ